ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับไปดูเหตุการณ์นี้กันครับอุกอาจจริงๆไม่กลัวไรไม่เกรงใจใครเลยครับเป็นเหตุการณ์คนร้ายใช้อาวุธปืนยิงประตูเพื่อปลดล็อกเข้าไปลักของหรือว่าไม่รู้จะเข้าไปทำอะไรนะครับแต่แห้วครับเข้าไปไม่ได้กลับบ้านมือเปล่าพร้อมกับคดีอาญาติดตัวอีกหนึ่งคดีเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งย่านถนนทุ่งเสาหนึ่งในเมืองหาดใหญ่ซึ่งเป็นบ้านทาวน์เฮาส์3ชั้นนะครับเป็นบ้านของนางสาวอริยาอายุ 34 ปีครับซึ่งพักอยู่กับแฟนหนุ่มที่บ้านนะครับหลังจากที่ตำรวจทั้งพนักงานสอบสวนและก็ชุดสืบสวนของสภ.หาดใหญ่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับเพราะว่าที่ประตูกระจกบานเลื่อน ไอ้ตรงล็อกประตูครับมีรอยกระสุนถูกยิง2รูแต่ว่าล็อกไม่หลุดนะครับเปิดไม่ออกและก็ยังมีรอยเท้าถีบที่กระจกด้วยครับอาจจะหวิบหรือว่าโมโหยิงแล้วก็ยังเปิดไม่ออกก็เลยกะถีบให้แตกกันไปเลยครับแต่ว่าก็ไม่แตกนะครับงานนี้คนร้ายแห้วครับไม่ได้อะไรไปเลยเพราะว่าเข้าบ้านไม่ได้อย่างที่บอกครับได้คดีอาญาไปนอนรอหมายจับของศาลจังหวัดสงขลาที่บ้านฟรีๆ1คดีครับ แต่แม้ว่าจะเปิดประตูไม่ได้นะครับแต่ว่ากระสุนที่ยิงทะลุเข้าไปนี่ก็ไปโดนกระจกที่ตู้เก็บของเก่านะครับแล้วก็กระเป๋าแบรนด์เนมเสียหายอีก1ใบด้วยครับสอบถามนางสาวอาริยาบอกว่าคนร้ายน่าจะลงมือช่วงตีหนึ่งกว่าๆเมื่อคืนนี้ครับเพราะว่าตอนนั้นนี่ไฟฟ้าดับพอดีและก็นอนพักอยู่กับแฟนบนชั้น3ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น2นัดครับแต่ว่าก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับบ้านของตัวเอง พอตื่นเช้าลงมาเปิดประตูก็เห็นรอยกระสุนปืน2รูแถมทั้งประตูเหล็กด้านนอกประตูเหล็ก พับด้านในก็ถูกปลดล็อกกุญแจออกเรียบร้อยแล้วครับก็รู้ทันทีว่าโดนแล้วโดนตั้งแต่ตอนได้ยินเสียงปืนเมื่อคืนแล้วแต่ว่ายังดีครับที่คนร้ายเปิดประตูเข้าไปไม่ได้และก็โชคดีมากที่ไม่มีใครเป็นอะไรครับเพราะว่าปกติแล้วนี่ชั้นล่างตรงนั้นนี่ก็จะมีเพื่อนมานอนค้างที่บ้านเป็นประจำนอนอยู่แถวๆนั้นแหละครับตรงวิถีกระสุนที่คนร้ายยิงเข้าไปนั่นแหละครับถ้าเมื่อคืนนี้มีคนนอนอยู่ก็อาจจะโดนบ้างนะครับเหตุการณ์นี้เจ้าของบ้านก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าเป้าหมายของคนร้ายต้องการที่จะเข้าไปขโมยของลักของในบ้านหรือว่าต้องการอะไรกันแน่ก็ยังกล้ากล้ากลัวกลัวอยู่เหมือนกันครับไปฟังเสียงของน้องผู้หญิงเจ้าของบ้านครับ
เริ่มต้นคนร้ายนะครับเปิดประตูเข้ามายังไงครับตั้งแต่
เขาน่าจะเปิดประตูรั้วค่ะ แล้วก็เปิดประตูเหล็ก แล้วก็เปิดประตูบานเก็บอะค่ะแล้วก็เข้าประตูกระจกไม่ได้เพราะว่าประตูกระจกล็อกอะค่ะ
ครับ
แล้วเขาน่าจะใช้อาวุธปืนยิง ที่กรอนประตูกระจก2 นัดอะค่ะเพื่อจะเข้าบ้าน
ครับ
แต่ก็น่าจะเข้าไม่ได้ค่ะ
ครับแล้วไอ้ทรัพย์สินในบ้านมีอะไรเสียหายบ้างครับ
ก็มีเป็นตู้โบราณแล้วก็ของในตู้ค่ะแล้วก็กระเป๋าแบรนด์เนมค่ะ
อืม อืมดีว่าจังหวะนั้นคือไม่มีคนนอนอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมถ้ามีคนนอนก็
เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยอะค่ะ ถ้ามีเพื่อนที่นอนอยู่5-6คนก็
น่าจะโดนนะ
น่าจะโดนค่ะ
อืม
เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยอะค่ะเพราะว่าที่บ้านอยู่กับลูกชายด้วยแล้วก็ที่บ้านโดยปกติก็จะมีเพื่อนมานอนด้านล่างแต่พอดีเมื่อวานอะเพื่อนเขากลับบ้านพอดี
ครับ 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 อืมแต่จังหวะนั้นเราไม่รู้ว่าใครนอนอยู่บ้างเราก็ไม่รู้ว่าลูกนอนอยู่
ใช่ค่ะถ้าเวลาเพื่อนมาก็นอนกันข้างล่างก็ประมาณ5 คน 6 คนนะคะ
ครับ ครับ
เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยค่ะ
อืม อยากให้เจ้าหน้าที่เร่งติดตามคนร้ายนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ อยากให้ ช่วย ตรวจสอบดูว่า ใครเป็นคนกระทำอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ลงมาเล่นลุงเจ้ากัน ทุบยิงบ้านเลยครับ
ครับซึ่งมีร่องรอยหัวกระสุนอยู่ในบ้าน
กับมีลงเลยว่าโดนมีโดนที่ประตูบ้านครับ
ครับแต่ก็ถูกตูไหนนะ
ทุบตู้ในบ้านครับ
อ๋อครับ
หลังเกิดเหตุนะครับทางน้องผู้หญิงกับแฟนหนุ่มครับก็ได้เข้าแจ้งความกับตำรวจเพื่อให้ติดตามจับกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับส่วนตำรวจฝ่ายสืบสวนสภ.หาดใหญ่ก็เอาเลยครับลงพื้นที่เลยตรวจกล้องวงจรปิดแถวๆนั้นเพื่อหาตัวผู้ต้องสงสัยที่เข้าออกในช่วงเกิดเหตุแล้วก็เก็บลายนิ้วมือแฝงไว้เป็นหลักฐานนะครับเพื่อใช้มัดตัวคนร้าย งานนี้ต้องเอาให้ได้จับให้ได้ครับมันร้อยเกินไปแล้วครับไม่กลัวอะไรเลยเล่นใช้ปืนยิงประตูปลดล็อกกันเลยนี่ถ้าเมื่อคืนนี้ เข้าไปในบ้านได้ถามว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นครับ